แล้วอะไรอะปลอดภัยไว้ก่อนอันตรายเขตก่อสร้างห้ามเข้า
ไหนวะ
โอ้
<laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน อันตรายเขตก่อสร้างห้ามเข้า
พี่
โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ อย่าพึ่งสิ
พี่คิดว่ามันจะมีใครมาแดกสิ่งนี้ไหมวะในเมื่อข้างหลังเขามีร้านอาหารมั้ง
เฮ้ยนี่มัน อะไรอะ mini sausage ลูกชิ้นหมูราคาสิบบาท
ลูกชิ้นลูกชิ้นหมู
แล้วไอ้การกด E นี่คืออะไร
อืม กด E E
กด กด E <laughs> กด E เพื่อ เพื่อกินเหรอ แล้วก็เรานี่กด E อ้าว ไม่มีตังค์กินไม่ได้
พอกด E คุณจนเกินไป
โอ้ อยากจะ
พี่ดูไอเรียมไอเรียมทางขวาบนมันมีตังสองหมื่นสี่เลยอะ
<chuckles> โอ้ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเราออกไปดูตรงถนนก่อนดิ
มันมี
ไปให้รถชนตายแม่ง
เออ
อ้าว ออกไม่ได้
โอ้โอ้โหไปไม่ได้โอ้
อ้าว กำแพงใส โอ้ กรุงเทพยามราตรี เออ ไม่ได้ไป
เกมกาก
ไปดูฝั่งนี้กันดีกว่าว่า อันนี้คนหรือเปล่าเนี่ย
เออกดกด
อะไรอะ กด E แต่เราไม่มีตังค์สักบาทเลยอะ ทำไงอะ
มันหาเงินยังไงอะเกมเนี้ย
เออ เนี่ยมันหาเงินยังไงอ้าว
เฮ้ย
ๆ อยู่ ๆ ก็ปีน shelter เขา
เฮ้ยอ๋อนี่อะไรเนี่ยลุงขอตังค์หน่อยล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋า
นี่ <chuckles> ปล้นไหม ปล้น ปล้นเถ้าแก่ไหม ไอ้แก่เอาตังค์มา
เออ เฮ้ยกดเลขหนึ่งหยิบตะเกียบตัว
นี่ นี่คุณวาว <chuckles> กำลังจะบอกเลย ว่าสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือสิ่งสิ่งนี้นะครับ นี่
โอ้
<chuckles> เราพร้อมแล้วหรือเปล่า
ร้านอาหาร
พร้อมที่จะกินปิ้งย่างแล้วหรือยังครับวันนี้
พอเพื่อนตกอะ
พร้อมที่จะจกแล้ว นะ แล้วอันนี้อะไรอะ Top Donate อ๋อ มันเป็นคนที่เขาบริจาคให้
ต้อง
Roblox ใช่ไหม
มันมีซอสด้วยมีซอสด้วยเราสามารถ
ไป ดูยังไงอะ ดูยังไงอะ
อ่ามันมีมันจะมีรูปหนังสืออยู่ทางซ้ายอะพี่ที่เป็นหนังสืออะไรเอ่ยอะมันคือ how to play
อ๋อ อ๋อ นี่ไง โอ้ หยิบจานมา แล้วก็เอาเนื้อมา แล้วก็ใส่จาน แล้วก็เอาเนื้อไปปิ้ง แล้วก็สุก แล้วก็มีน้ำซอส เอาซอสใส่ถ้วย แล้วก็เอาน้ำซอสไปจิ้ม โอ้โฮ หิวเลย แล้วก็มีจานที่สามารถเอาไก่ทอด เอาเฟรนช์ฟราย แล้วก็แตงโมด้วยครับ แล้วก็ Enjoy your meal อะ เออ แล้วก็เก็บจาน นี่ต้องเก็บจานด้วยเหรอเนี่ย กดปุ่มเพื่อเรียกพนักงานมาเก็บจาน อ๋อ
โอ้ พนักงานนี่เป็นเป็นคนเล่น
อ๋อแล้วไอ้ฝั่งซ้ายนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
เสียง
หิวโคตรอร่อย ครัวคุณต๋อยออกไปมาเพื่อกินด้วย คืออะไร <chuckles> ไล่ก็
ชื่อคน
ไล่ก็ออกค่ะ มันปิดแชตยังไง <chuckles> อ๋อ โอเค ไป ๆเข้าไปในร้านดีกว่า
เป็นไงบ้าง
เอ่อ มา สอง ที่ครับ สอง ที่ พร้อมที่จะกินปิ้งย่างแล้ว
สองที่
ขั้นแรกคือเราจะต้องหาโต๊ะ
อ่า เฮ้ย enjoy your meal เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเขาเป็นคนอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เป็น staff เป็น staff
ไปนั่งด้วยได้ไหมพี่ชาย สวัสดีครับพี่ขออนุญาต
อ๋อ อ๋อแล้วนี่ไปนั่งกับใครเนี่ย
ขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ
ไปนั่งกับ ใครเนี่ย
ขอขออนุญาตนั่งด้วยนะครับโอ้น่ากินจังเลยครับหยิบหยิบใส่ตัวหยิบใส่ครับหยิบใส่ <chuckles> หยิบใส่กินอะไร <chuckles>
<chuckles> มันไม่ไม่ใช่โต๊ะเรา ไปนั่งโต๊ะอื่น แล้วอันนี้ โอ้ มีคอนเสิร์ตด้วย
โอ้ย
ขึ้นได้ไหม ขึ้นไปร้องด้วย อ้าว ขึ้นไม่ได้เฉย
โอ้ย
เราจะต้องไปหาโต๊ะนั่งก่อน เราจะนั่งตรงนี้แล้วกัน
เออ
เสียงจะได้ไม่หนวกหูมาก
โอเค
นี่ ๆ ๆ นั่งตรงนี้
กด E <chuckles> E มัน
กด E เพื่อนั่ง <chuckles>
ผมมันมีกระดิ่งอยู่ข้างโต๊ะพี่เห็นป่ะเห็นป่ะทางซ้ายเราทางขวาพี่อะ
กดไงอะอ๋อนี่
แล้วกดกระดิ่งไง
อ๋อ อ๋อกดมาแล้ว
เรียกพนักงานไงเอาแล้วครับ
อ๋อนี่ไงพนักงานมาแล้วอ๋อ
ก็พนักงาน
แล้วไงต่ออ่ะอุ๊ย
ก็พนักงาน
มีเมนู บาร์บีคิวไทยนี่คืออะไร
ไม่รู้อืมกู
ดูสิ โอ้มีไขมันหมู เนื้อหมูหั่นบาง
เอาอีนี่เลย
มันแยกกันสั่งไม่ได้เหรอะแยกกันสั่งได้ไหมได้สิ
มันเหมือนพี่เป็นคนกดกระดิ่งมาพี่ก็เลยต้องสั่งใช่ป่ะ เออระวังนะกินไม่หมดระวังโดนปรับขีดละห้าสิบบาทนะ
หมู เออนั่นสิมันมีกินไม่หมดโดนปรับปะวะ
ไล่หีบทางซ้ายมันคืออะไรว่าลงหมดโลงศพเลย
เอากุ้งเปลือกแมงกะพรุนกินไหมแมงกะพรุน
มันกับคุณกินยังไงกินไม่เป็นหรอก
งั้นไม่กิน
ถ้าดีอยู่บ้านกินแต่ผัดกะเพราอะพี่
<laughs> เอา baby corn ไหม baby corn ข้าวโพดข้าวโพดเด็กข้าวโพดเด็ก
ข้าวโพดอ่อนข้าวโพดอ่อน
เออข้าวโพดอ่อน <laughs> พูดผิดข้าวโพดอ่อนไส้กรอกเอาไหมกินไส้กรอกไหม
ก็กินนะพี่กินก็ได้กินก็ได้
เอามาเอามาไส้กรอก
โอ้กินหมดนี่เราตายเลยนะพี่
<laughs> เนื้อชิ้นทองนี่มันคืออะไรอ่ะลองสั่งมาหน่อยดีกว่า
เนื้อชิ้นทองเหรอ โนมีทโมเด้นมีท
อ๋อ อ๋อไม่ได้มันเป็นเนื้อมันเป็นเนื้อที่แบบว่าต้องจ่ายตังค์แบบพรีเมียมเท่านั้นถึงจะกินได้อะโอ้อาหารพรีเมียม
อ๋อโอ้ก็เป็นเนื้อคนรวยโอ้ไม่กินนะครับกินไม่ลงหรอก
สั่งซื้อโอเคสั่งไปละ
ระคายคอเฮ้ยพี่ผมติดใจไอ้สัตว์พวกผมตรงนู้นมากเลย
<laughs> ไหนวะ
เนี่ย
สารว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไอ้นี่มาก่อน ว้าวอาหารมาแล้ว
โอ้อาหารมาแล้วหิวหิวไส้กิ่วเลยครับแล้วไหนแล้วไหนว่าจานเปล่าเนี่ยมันต้องไปให้เราหยิบอะ
Enjoy your meal แป๊บนึงนะเอ้ยแล้วมันมีหีบด้วยโอ้ ได้ตะเกียบ ตะเกียบอันใหม่เป็นตะเกียบสีดำ
ยังไม่ได้ลองอันเก่าเลยตะเกียบอันใหม่มาแล้วเหรอ
เออตะเกียบหายากตะเกียบอันเก่ายังไม่ทันได้กินเลยตะเกียบนี่ไงได้แล้วเนี่ยนะตะเกียบสีดำแล้วก็อันนี้คืออะไร
โอ้ตะเกียบ เหมือนกินผักหมเลย
อ๋อนี่คือจานนี่ไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงกูอ่าทำไมผม
แล้วก็มีจานอ๋อนี่มีเลขมีเลขอยู่วางให้มันดีๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียกพนักงานมาใหม่สิ พนักงาน ขอสั่งอาหารหน่อยครับ พนักงานฮัลโหล
เออมีคนมานั่งด้วยให้ยมีสาวมานั่งด้วยเอาแล้วเอ็มเจมิน
เอ้า ใครเนี่ย เอ้ยแล้วทำไมมึงถึงชื่อมิ้นท์นี่มึงจะชื่อใครก็ได้แต่มึงจะชื่อมิ้นท์ไม่ได้นะเว้ย
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
<chuckles> พนักงานกูจะสั่งข้าว ว่าเอาน้ำอะไรเครื่องดื่มเครื่องดื่มเอาอะไรมีน้ำเปล่ามีสไปซ์ด้วยมีโคลาสไปซ์
มีน้ำล้างตีนไหม
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยไอ้ไม้ไอ้ไม้มันจับเนื้อใส่เอ้ยเดี๋ยวเนื้อมันสุกแล้วกูเอาขึ้นขึ้นจานเลย
<chuckles> กิน เออขึ้นไงอ่ะ
อ่าเราเราหยิบตะเกียบขึ้นมาพี่แล้ว
อ๋อนี่ไง
เราอยากจะย่างอะไรแล้วก็หยิบเนื้อดิบขึ้นไปบนเตานะแล้วถ้าเกิดว่าสุกแล้วเราก็หยิบที่เตา
อ๋อ
ลงไปที่เตาได้เลย
<chuckles> อ๋อ <laughs>
กินยังไงอะกดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายเพื่อกิน
อ๋อนี่ไง
เอ้ยกินอืมกูกินเลยกูอืม
โอ้ <laughs>
อาหารร้อนนี้
พี่
อร่อยดี
<chuckles> อาหารอาหารร้านนี้ <chuckles> น้ำแข็งร้านนี้เย็นทุกก้อน
อร่อยมาก เดี๋ยว
<laughs> <laughs> แล้วน้ำซุปอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมผมไปดูก่อนเอาไปดูน้ำจิ้มก่อน
เออไปไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรมั่ง เฮ้ย <chuckles> มันมีคนมากินของที่เราสั่งมาด้วย
เอ้ย
มาดูซิ มาดูซิว่าไลน์บุฟเฟ่มีอะไรกินมั่ง
มาลิซ่า ที่อยู่ในที่เราโอเค
คุณวาวครับมีชั้นสองด้วย
อุ้ย
ชั้นสอง
ชั้น วี ไอ พี โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห เฮอร์คิวลิส
เหี้ย
เฮอร์คิวลิส
เนี่ย
อ๋อ นี่น้ำจิ้ม มีซอสหมูย่างเลยนะ แล้วก็มีซอสสุกี้
อ๋อ ผมยาก
ซอสอาหารทะเล
เออเออมันผักเหลือดี
ซอสแจ่ว มะเขือเทศ ซอสหมูย่าง โอเคได้แล้ว
ซอสเด็ก
อันนี้เป็นการบริการตัวเองใช่ไหม
ซอสแจ่ว
<chuckles> ซอสแจ่ว อ๋อ นี่สามารถหยิบได้แบบ หยิบได้เลยทันทีนี่ไง แล้วก็เอาถ้วยซอส
อ่าก็ทำใส่กระเป๋าเราอ๋อ
อ๋อ จะได้ไม่ต้องเดินบ่อยๆ
น้ำจิ้มกิมจิ
<chuckles>
น้ำจิ้มกิม
น้ำจิ้มสุ น้ำจิ้ม
จิ
น้ำจิ้มซูกิ ไม่ใช่สุกี้นะ น้ำซูกิ
แล้วเด็กใครมันไปเล่นชนกันแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ติดแป้งเยี่ย
ไหนวะ
อยู่ตรงนั้นเราจะใกล้ๆโต๊ะเราไอ้เขียวเห็นปะไอ้เขียวอะไรไอ้เขียว
อ๋อ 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 สิบห้าเยียนะ แล้วไอ้นี่มันทำไมมันถึงชื่อเหมือนพี่วะ
เออไอ้เขียว
บูมหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่เนี่ย อ่ะ เดินออกหน้าร้านไปแล้ว
ผมชื่อผมชื่อบูมโหลจะตาย
เออ
เออ
ทำไมมันโหลขนาดเนี้ย
ร้านยังไม่เต็มร้านยังไม่เต็มเฮ้ยน้องมิ้นแกสั่งแต่หมูสามชั้นอย่างเดียวเลยพี่
เอ้ย มีไข่ด้วยเอาไหม ไข่ ไข่เราลืมเอาไข่ไปเลย
อืมผมก็มีไข่สามแผง
แล้วก็เอาเหยือกน้ำซุปไปด้วย โอเคไป
ใช่ของของหวานด้วย
ไหน
ของหวานไอศกรีมพี่
ไอศติม
อ๋อเราบริการตัวเองก็เป็นพนักงานก็ได้อ๋อ
อ๋อ โอเค แต่ว่าเรียกพนักงานนี่มันก็จะดีหน่อยฮะ มันดูมีความแบบ
พนักงาน
high class ไง ไปเรา
เราจะเดินขึ้นดูชั้นสองไปเถอะ
เรากลับไปนั่งที่เดิมเราได้แล้ว
ไอ้เหี้ยทางอย่างกับทางอย่างกับทางอย่างกับบ้านผีสิงในชั้นสองอะ
<chuckles> เออ นั่นดิ เราขึ้นไปดูสิ โอ้
อ๋อ
นี่สินะกรุงเทพยามราตรี
ก็ มันทำสภาพได้เลย้
โอ
เที่ยวรักงามยามดึก
นี่มันของโคตรดีเอ้ยนี่เฮอร์คิวลิสเมื่อกี้นี่หว่า
ผมรู้ได้ไง
สวัสดีครับ Hello there.
อืม
<laughs> อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่า เฮอร์คิวลิส
เออเดี๋ยวก็ต่อยเอานะพี่ผมเจอ
เออ พี่ข้องใจศาลพระภูมิมันไปดูศาลพระภูมิได้ไหมข้างล่างอ่ะมัน
เอาคือ
คืออะไรอะ
มัน
ไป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 
มันเหมือนจะมีผีแล้วกันเลย
ไปไป ศาลพระภูมิ
เหมือนจะมีผีแล้วกันเลยเออ
เออ
นี่ถ้าเกิดว่าจะมากินชั้นสองแล้วก็เดินลงไปตักชั้นล่างแล้วก็เดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยโอ้เหนื่อยตัด
โอ้ไม่เอาอ่ะเหนื่อยอ่ะ เรียกพนักงานดิ
เออเนี่ยเราไม่กลับมากินข้าวแล้วมาสำรวจร้าน
เออ มาปวดร้านแล้ว นี่นี่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้คุณปามาทางนี้
เฮ้ยเทอร์เน็ต น้ำ
โอ้
ห้องน้ำชายยังอยู่ห้องน้ำหญิงเลยกูเดินห้องน้ำหญิงเลย
มีห้องน้ำชายด้วย อย่าพึ่งห้องน้ำชายก่อน โอ้
โอ้อะไร
โอ้ โอ้ มีส้วมด้วย มีที่ฉีดตูดด้วย
โอ้สมจริงจัง
ที่ฉีด โอ้ย นั่งได้ด้วย <laughs> นั่งได้ด้วย
โอ้พี่อ้าว อ้าวอ้าวปิดประตูเลยอยู่ในห้องน้ำสองคน
แล้วจะมานั่งที่เดียว นั่งที่เดียวกับพี่ทำไม โอ้ย มันปีน ปีน โอเคมาล้าง
เยี่ยวเลย
ล้างมือได้ไหมเนี่ยอ๋อ
เยี่ยว
ล้างมือไม่ได้
เยี่ยวเลยเยี่ยวเลย
ว้าว พี่มีความฝัน
ต้องฝันอะไรพี่
ว่าพี่อยากจะลองเข้าห้องน้ำหญิงมานานแล้ว <laughs> มันเป็นยังไงวะ
โอเคไปเลย
มันเป็นยังไงวะห้องน้ำหญิงเนี่ย อ๋อ
มันพัดลมในห้องน้ำอืมกูขี้กูขี้กดลอยกดกลิ่น
อ๋อ <chuckles> อ๋อ ห้องน้ำหญิงก็เหมือนกับห้องน้ำชาย แต่แค่ไม่มี เอ้ย ผู้หญิง ขอโทษครับ ผู้หญิงเข้ามาในห้องน้ำออกดีกว่าไป <chuckles> มันแค่ไม่มีโถฉี่เฉยๆอะ
ขอโทษครับโอ้ โอ้
ตอนนี้ศาลพระภูมิ
ที่กินกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้วะ
<chuckles> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ มีน้ำแดงด้วยนะ
จะยกไปกินได้ไหม
เห็นไหม มีน้ำแดงด้วย
อืมกูลบหลู่กูลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่าอย่าดื่ม <chuckles> เอาไปกลับไปนั่งโต๊ะดีกว่าไป มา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 นั่งโต๊ะ
โอเคได้เวลารับประทานเอ้า
อ๋อ
โต๊ะเราโดนเก็บไปแล้วพี่เราลุกขึ้นไปนานเกิน
เอา ลุกขึ้นไปนานเกิน
โอ้ร้านเออ้
โอ
ถ้ากินไม่หมดเลยนะอย่างนี้ต้องรีวิวหนึ่งดาวนะ
กินไม่หมด <chuckles> สั่งใหม่ เอาเอาสั่งให้ดี
เอ้ยเออ
A few moments later.
เอ้ยแต่ว่าเราไปบริการตัวเองได้นะเราไปหยิบผักกับมันตรงที่
นั่นสิ เดี๋ยวพี่จะนั่งรอ เอาน้ำซุปมาด้วย อ๋อ นี่พี่มีมีซุปแล้ว
น้ำซุปเหรอ
มีซุปแล้ว ซุปแล้ว
โอเคผมจะไปหยิบจาน
นี่ไง
หยิบจานมาแล้วก็หยิบผัก มีผักกะหล่ำปีจีน
โอเค โอ้ พอใส่
กะหล่ำปีจีนกับกะหล่ำปีไทยนี่มันต่างกันยังไงพี่
อุ๊ย อ้าว ว้าว
พี่หยอง
คนสั่ง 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 <chuckles> คนสั่งต้องเป็นคนรับเมนูเอง ไม่งั้นปล่อยมันไปแล้ว
เอา เอ้ย
สั่งแล้ว ปล่อยไปแล้ว ต้องสั่งใหม่
สั่งใหม่เล
<chuckles>
ยอืม
แม่งเมื่อกี้บอย
ร้านนี้นี่
บอยเดินมาพี่รับเองไม่ได้เลยนะ คนสั่งต้องเป็นคนไอ้นี่ คนสั่งต้องเป็นคนรับก่อน
โอ้ลูกนี้
เออ ไม่งั้นมัน
ลูกนี้ต้องรีวิวหนึ่งดาวนะต้องรีวิวหนึ่งดาวนะ
มันมาแล้วมันทำหน้างงอ่ะ พนักงานเขามาแล้วเขาทำหน้างงอ่ะ แล้วเขาก็ไปเลย <chuckles> เอาของไปเก็บข้างในร้าน
เออ
เออสั่ง
อย่างนี้ต้องรีวิวหนึ่งดาวนะบริการไม่ดีเลย
อ่า นี่ไง นี่ไงมาแล้ว พี่หิวมากเลย
โอเค
เขาบอกว่าขอให้สนุก ไม่ขอให้มีความสุข <chuckles> ขอให้มีความสุขกับการกิน
นี่อะไรระวังมือ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ ต้องการที่จะเรียกเขาอีกอ่ะ
อืมพี่ก็กดกระดิ่งนะพี่
พี่ไม่สามารถกดได้ เพราะว่าพี่อ๋อ
ทำไมกดไม่ได้
อ๋อ โอเค
จานมันบัง
พี่ถือ ถือเหยือกน้ำซุปอยู่ เอาน้ำอะไร น้ำ น้ำ
เอาน้ำน้ำเปล่าพี่น้ำเปล่า
น้ำน้ำเปล่านะ น้ำเปล่า <chuckles> โอเคได้
เออช่วงนี้ไดช่วงนี้ไดเอทอยู่อะแต่ว่าเมื่อกี้หมูกระทะนะ
ได้เอทใช่ไหม แล้วก็มีซอส เอาซอสอะไร เพิ่มอีกไหม ซอสหมูย่าง ซอสซูชิ
เอา
ซอสแจ่ว
เอาเอาซูกิมาพี่ซูกิ
ซอสซูกินะ ซอส ซอสซูกิ แล้วก็ซอสหมูย่างหนึ่ง แล้วก็เอาเครื่องเคียงเอาอะไรดี
ผมกินซูกิอะ
เฟรนช์ฟราย ไก่คาราเกะ ไก่น่องทอด ไส้กรอกทอด ปอเปี๊ยะทอด นักเก็ต สับปะรดกับแตงโมก็มีนะ เอาอะไร พี่เอาเฟรนช์ฟรายแล้วกัน แล้วก็ไก่คาราเกะมาหนึ่ง
มันมีการไหม้ไหม
<chuckles>
เนื้อไหม้เลย
น่าจะมีนะ อันนี้สั่งอะไรมาแล้วบ้างเนี่ย พี่สามารถดูได้ไหม ไม่เป็นไรสั่งซื้อไปก่อน
ผมกำลังย่างอยู่พี่อืมเก็บใส่จานเลยโอ้
โอ้ แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้ว
กินเลยอืมงำมันจะเปลี่ยนสีพี่ กูแดกผักเลยโอ้ร้อนร้อนร้อน
โอ้ โต๊ะ โอ้โฮ โต๊ะจะพอไหม อา น้ำเปล่าเอาไป
อาหารร้านนี้
อานี่
อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียวโอ้ยมีลิ้นมีแก้วด้วย
โอ้ มีรินด้วย
อาหารร้านนี้ อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียว
<laughs> ดื่มเพื่อสุขภาพ
น้ำแข็ง
โอ้สดชื่นจริง
อืมสดชื่น
ๆ
เย็นทุกก้อน
น้ำแข็งเย็นทุกก้อน
ข้าวสวยเรียงเม็ด
<chuckles>
เหมือนอาหารเดินพาเหรดพึบพับพึบพับ
ข้าวสวยเรียงเม็ดเหมือนทหารเดินพาเหรดพึบพับพึบพับ
ร้านนี้มีอะไรกินบ้าง
พี่บูมไม่ต้องห่วงหรอกครับอร่อยทุกอย่างย่างเลย
<chuckles> เก๋าลัดอีสาน
<chuckles>
<laughs> เกาลัดอีสาน
หยิบใส่จาน
เอามาเคี้ยวให้ฟันแตกหรือไง
หยิบใส่จานแล้ว
เการักอีสานเอามาเคี้ยวให้ฟันผมแตกหรือไง
เฮ้ย พี่ยังไม่ทันได้กินเลยเนี่ย
ย่างย่างเออกิน
ย่างไม่ทัน <chuckles>
เยสเออ
โอ๊ะ
ว่าแต่
อ่า พี่มีสิ่งนี้เป็น
เอี่ยง
ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟราย
หยิบกินเลยนักเก็ตไก่
<chuckles> แล้วพี่ แล้วทำไมพี่กินไม่ได้ แล้วพี่กินไม่ได้ พี่ยัง
มือไม่ถึงหรอพี่
พี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย เออ
เดี๋ยวมันยังไม่ทันนะ
จิ้ม โอ้ แซ่บ แซ่บมากๆ
แต่
กิน อ้าว ยังไม่ทันได้กินเลย กิน <chuckles> งำ งำ ๆ ๆ ๆ อืม อร่อย <chuckles> โอ้โฮ
โคตรอร่อยเลย
อร่อยเลยครับ
เหมือนจะอร่อยหลอกตัวเองทั้งนั้นไอ้เหี้ย
อร่อย อร่อย สิ
<chuckles>
เราต้องทำท่าให้มันเหมือนอร่อยสิ อืม Overacting หน่อย
อื
แล้วทำไมสั่งมาแต่หมูสามชั้น
ม
ไม่สั่งมาแต่เบคอน ไม่สั่งพวก
ผมผมกินหมูสามชั้นอ่ะงั้นสั่งใหม่ไงพี่ปิ้งเลยปิ้งไง
ไอ้ <chuckles> อได้ พนักงาน
เฮ้ยพี่
พนักงานเฮ้ย
ปิ้งก็นั่งข้างๆเอาแล้วพี่บูมสาวเยอะจัดเลยอ่ะอืมเมื่อกี้ก็มิ้งนะ
ใครอะ สาวเยอะจัดเลยอะ เออ
นี่เป็นเกมสำหรับคนไดเอทอย่างผมจริงๆเลยพี่
อืม โอ้โฮ โคตรอร่อยเลย ปลาดอลลี่เอาไหม?
อืมอร่อยนะ อร่อยแบบอร่อยแบบไม่ต้องกลัวแคลอรี่อ่ะ
ปลาดอลลี่ เอาปลาดอลลี่เอามา สอง แล้วกันนะ แล้วก็
พี่รู้ไหมพี่ว่าปลาดอลลี่เนี่ย
เอาเบค เบคอนมาเพิ่ม
ไม่ได้อยากจะว่าร้านหมูกระทะหลายๆหลายๆร้านเลยนะปลาดอลลี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาปลาสวายมาทำพี่เพราะเนื้อมันคล้ายๆกันเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้เป็นความรู้นะ
งั้น งั้นมันก็คือปลาสวายนั่นแหละ แต่เขาเรียกปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่กับปลาสวายมันคนละแบบกันพี่แต่ว่าเนื้อมันคล้ายๆกันจนแบบว่าเขาเอามาเอาปลาสวายมาแทนแล้วก็บอกเป็นปลาดอลลี่หลายๆร้านเขาทำกันด้วยร้านไหนที่ไม่ทำก็ก็ดีพี่แต่ว่าอืมส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นนะอืม
อ๋อ <laughs> ทำไมนะ หลอกลวงเหรอ โอ๊ย แล้วเขามากินของเราหมดเลยอะ ต้องสั่งใหม่นะเนี่ย
เอออีปิ๊งมึงออกไปมึงโดน
เขา <chuckles> เขามากินของเราหมดเลยอะ
เหยียบแตงตาย
โอ้ เฮ้ย พี่ได้ ล ได้ หนึ่ง บาทด้วย นอกจากได้กินไม่พอได้ตังค์ด้วยนะ
อืม
อันนี้ อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงเอาเฟรนช์ฟรายกับกุ้ง แล้วก็เบคอนมาใส่ในจานจานเดียวกันน่ะ
แดกไม่พักเลยนะมึง
<chuckles>
<chuckles> เอาไปเลย
เออ อา ๆ ให้ ๆ ๆ เติมซุปก่อน ไม่เป็นไรให้เขานั่งกินด้วย
อืม ไม่บอกนะว่าลงกระเพาะของจริงเนี่ย
<chuckles> แล้วทำไมพี่กินเฟรนช์ฟรายไม่ได้อะ อยากกินเฟรนช์ฟรายอะ กินไงอะเฟรนช์ฟรายอะ
เป็นไฟมันต้องเอามือจกพี่ มันจะตะเกียบกินเป็นไฟกันอะ
อ๋อมันกินขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เราใช้ตะเกียบ ตะเกียบนี่คือเอาไว้เฉพาะ
อืมใครไม่รู้กูรักเลย
เฉพาะไอ้นี่ อย่าบอกนะว่าไข่ก็ นั่นไง <chuckles> นั่นไง
กุ้งครับเอากุ้งไปลวกเอากุ้งไปลวก
<chuckles> แล้วก็เอาไข่ไปใส่ข้างในนี้ อ๋อ
โอ้เกมดีเก้มดี
โอ โอ้ ดูน้ำซุปสิเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
ว้าว
เขากำลังจะเปลี่ยนที่อะ เฮ้ย
อะ
วันไหนได้มาอีกอะชวนมีนากับฮิโตะมากิน
วันไหน diet ช่วง diet เนี่ยเกมตัวละคร
<chuckles> ช่วงไดเอต
diet
เออ
เกมตัวละคร diet
ต้องชวน ชวนมีนา ฮิโตะ แล้วก็คนอื่น ๆ มากินด้วย จะได้แบบ แหม มีกินกันเยอะ ๆ มีโต๊ะกันสี่ห้าคน
เออ โอ้จะลืมลืมไปเวอร์ว่าเรามีน้ำ จิ้มหมดเนาะ ยกซอสขึ้นมามาวางอ๋ออย่างนี้อืม
อืม
ยกจานขึ้นมาโอ้โห
ยังไงอะ ยกไงอะ เดี๋ยวย่างให้หมดเลยจะได้ให้พนักงานมาเก็บจาน เออ อ้าว เอา
น้ำโค้กใครไม่รู้กูรักกูรักเลย
อ้าว อ้าว
กระดกเลย
<chuckles> แม่ พี่ยังไม่ได้กินเลย โอ้
เออกระดกครับกระดกอืม
กระดกก่อน บึก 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 บึก
พี่บูมน่าจะเคยเจอตัวนี้นะผมเป็นคนกินเซ็กซี่จัดมากเลย
อา <chuckles> กินเยอะไประวังน้ำตาลนะ เข้า ไหลเข้าสู่เส้นเลือด
โอ้ ยยังไงกูยังไงกูเอาเอาเอาหมดกูรวบหมดกูรวบหมดอืม
อืม เนี่ย มากินเฮ้ย พี่ยังไม่ได้กินสัก ก ไอ้นี่เลย อย่าพึ่งสิ
รวบหมดเลย
แม่ง พนักงาน เก็บจานหน่อย
อืม
ฮัลโหล
พนักงาน
พนักงานเก็บจาน เก็บ เก็บจานหน่อยครับ เก็บจานยังไงอะ
เดี๋ยวนะเจ๊ไม่หมดเลยระวังโดนปรับนะระวังโดนปรับนะ
เออ เดี๋ยว ๆ ๆ เอาไข่ ไม่ ๆ เก็บจานเฉย ๆ แล้วก็เห็ดเข็มทองเอาไหม
อืม
เฮ้ยไม่ใช่เห็ดเข็มทองธรรมดา
เห็ดเข็มทองเอาพี่เอา
แต่เป็นเห็ดเข็มทองคำว่ะ
โอ้ยโกลเด้นมัชรูมเข็มทองว่ะ
<laughs> เห็ดเข็มทองคำ แล้วก็เห็ดหูหนู ไม่ใช่ครับ เห็ดหูไม้ ครับ อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ดูนะ
เห็ดหูไม้ครับ โอ้ จานข้าง เอาเปาะเปี๊ยะมา หนึ่ง แล้วกัน แล้วก็เอาไส้กรอกทอดด้วย หนึ่ง ไก่การะเกด
อืม
แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วย เอา เอามาให้หมดเลย ยังไม่ได้กินเลยอะ แล้วก็มีซอสอาหารทะเลด้วยนะ ซีฟูดไง ซีฟูด แล้วก็มีซอสชีสด้วยเอาไหม ซอสชีสกับซอสมะเขือเทศเอาไว้จิ้มกับเฟรนช์ฟราย เอาให้หมดอาเหรอ
นี่ไงในเมื่อสั่งซีฟู้ดมาแล้วก็ต้องย่างกุ้งเลย
ได้แล้ว สั่งมาแล้ว ย่างกุ้งที่เป็นเมืองหลวงของประเทศ เอ่อ
พม่าแล้วนะพี่อืม
เอ่อ <laughs> ขอโทษที่ไม่รู้จัก เออ พี่ไม่มีอะไรจิ้มอะ พี่เอากุ้ง
จิ้มเลยจิ้มหอยบูมเลย
พี่เอากุ้งจิ้มกับแจ่วก่อนแล้วกัน เออ ๆ ไข่มาแล้ว
จิ้มแจ่ว enjoy your meal
เนี่ย อา วาวไข่เอาไป
ทำต่อเลยพี่อ๋อโอเค
ตอก <chuckles> ตอกไข่
โอ้น่ากินว่ะ
อันนี้ซอสมะเขือเทศ
เนี่ย พี่รู้ไหมว่าเรากำลังเล่นเกมนี้ตอนตอนกี่ทุ่มเหรอพี่
<chuckles> พี่ท้องร้องแล้วเนี่ย พี่ท้องร้องแล้วเนี่ย เหี้ยเอ๊ย ชิบหาย เอาปลาดอลลี่ย่างด้วย ย่างให้หมดโอ้
Hello there.
เอวิส เขาอยากที่จะมากินข้าวกับเรา โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
คุณเอวิสฮาฟศูนย์แปดหนึ่งสี่ ต้องการที่จะมากินข้าวด้วยไหมครับ
มันเอลวิสตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ ชุดเขาใส่ชุด
ทำไร เขาบอกว่าทำอะไรพี่เออแดกไงสัตว์
ทำอะไร เออ กินไงครับ แดก <laughs> เขาทำหน้าโมโหด้วยอ่ะ โอ้ แย่แล้วฮะ
อืม
อ้าว
อ้าว
<chuckles> อ้าว มาด่าเฉยแล้ว แล้วไปแล้ว <laughs>
อ้าว
เกือบได้ต่อยกันแล้วนะ แม่ อื้อฮือ
เออ
กินนี่เลย ตำรวจ <chuckles> ตำรวจ
เฮ้ยลิปเบคอนวะ
เฮ้ย แล้วเขามากินข้าวที่เราสั่งมา กูจะกิน ไอ้เหี้ย เอาปอเปี๊ยะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย กินได้เหมือนกัน
มันมีเติม Robux มันมีเติม
อื
Robux มาซื้อปืนไหม
ม
มันมีเติม Robux มาซื้อปืนไหมกูจะยิงทิ้งให้หมดร้านเลย
อืม <chuckles> อันนี้ไม่สั่งแล้วใช่ไหม กินหมดแค่นี้นี่คือพอละ
โอ้แค่นี้จะจุกตายหาแล้วพี่อืม
เออ แค่นี้ <chuckles> แค่นี้ก็จุกตายห่าแล้ว เออ กินให้หมดก่อนดีกว่า
พี่ใส่ผักกาดลงไปใส่ผักกาดลงไป
สั่งแค่นี้แล้วก็กินไอ้นี่แล้ว กินแค่นี้เสร็จปุ๊บแล้วก็กินของหวานแล้ว
ใส่ผักลงไปอืม
อ๋อ ยังมีคนที่เขามาช่วยเรากินนะ ดีจังเลยที่เขามาช่วยเรากิน ไม่งั้นเราคงจะกินไม่หมด
อืม
เพราะอาหารร้านนี้ก็มีคนมากินเยอะเหมือนกันนะ มาเรื่อยๆเลยอ่ะ อืม
ใช่เออเป็นร้านที่ดีอ่ะอย่างนี้ต้องให้สี่ดาว
เออ <chuckles> เริ่มเพิ่มมาทีละนิดทีละนิด
อีกหนึ่งดาวมันเอาจานกูไปเก็บ
นะฮะ
อีกหนึ่งดาวเอาจานกูไปเก็บ
กินข้าวเสร็จปุ๊บมีกิจกรรมอะไรทำไหมครับคุณวาว
มีกิจกรรมสยองขวัญนะ
กิจกรรมสยองขวัญใช่ไหม <chuckles> โอเคเดี๋ยวกินข้าวให้หมดก่อนฮะ อย่างกับได้กินข้าวจริงๆ <laughs> เหมือนมานั่งคุยอะไรกันสักอย่างอะในระหว่างที่เรากินข้าวอยู่เนี่ย แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวในเกมหรือกินข้าวในชีวิตจริงนี่แม่ง <chuckles> เราก็ต้องคุยกับอะไรกันสักอย่างที่เกี่ยวกับอาหารบนโต๊ะเนี่ย
นี่เลยสุกแล้วรวมหมดรวมหมดรวมหมดไม่รู้พี่บูมจะพูดยัง้ไง
เออแล้ว มัน มันหมูเอ ยยังไม่ได้กินเลย มันยังไม่สุกเลยของพี่อ่ะ กินหมูดิบระวังหูดับนะ
อืม ไม่เป็นไรพี่
ฮะ อะไรนะ
แค่หูดับ
ฮะ
ผมดับประจำอยู่แล้ว
งำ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  รีบกินดีกว่า เพราะว่าเราจะกินไอศครีมแล้ว
ไอคือซิมหมดแล้วพี่
ยำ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  รู้สึกได้ถึงว่ามันจะสะอึกในชีวิตจริงด้วยนะเนี่ย แต่เสียง <chuckles> ใครมันสะอึกวะเมื่อกี้ ใครว่ากินกินอยู่
กิน
เฮ้อ
กิน
<chuckles>
เอ้ย
แล้วก็ใส่
โปเปอร์โปปอ
หยุดมานั่งกินที่โต๊ะกูได้แล้ว
โปปอ
แจมกูนั่นแหละ
พี่มีแต่สาวมานั่งข้างพี่อ่ะอืม
เออ เนื้อหอมก็อย่างเงี้ยฮะ
เนี่ยระดับ ระดับไมบูมฮะ
เพราะคนนี้เขาอยากที่จะมากินข้าวกับเราแล้ว แล้วก็ <laughs> เฮ้ย กูจะกิน เฮ้ย <laughs> จะ จะกิน
กินสุดท้าย
ไม่ แย่ง อ้าว แล้วก็ตาย
งาม
อาหารเป็นพิษ
โอ้ กินเยอะเกิน
กินเยอะเกินตายเลย
เป็นลม
เป็นลมเลยอะ
พยาบาล พี่รู้ไหมว่าสามารถกดเป็นลมได้นะพี่
กดได้ด้วยเหรอ?
เฮ้ย ตายห่าเลย ขอกินเป็น
พี่มันมีหมี่หยกด้วยเหรอโอ้อะไรวะเราพลาดหมี่หยกไปได้ยังไงเนี่ย
<chuckles> มีหมี่หยกด้วย <chuckles> เฮ้ย เอามาก่อน เอามาก่อน เอาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าพี่ลุกไปนี่พนักงานจะมาเก็บโต๊ะเปล่าเนี่ย <chuckles> โดนเก็บโต๊ะแน่เลยครับ นะครับ โดนเก็บโต๊ะแน่ ๆ เลย โอ้ หมี่หยก
หมี่หยกอืมเอาลงน้ำเลย
โอ๊ยต้องลงน้ำ เฮ้ย แล้วขึ้นมา
เอ้ยมายืนบนโต๊ะทำไม
คือยืนบนโต๊ะทำไมลงไป
ของกินอย่าให้กูมีปืนนะกูจะยิงทิ้งให้
ลงไป ทำไงดีครับ เขามาราวีเราอะ ลงไป ลงไป
ทำยังไงได้ครับตำรวจ
เดี๋ยว เขา <chuckles> เดี๋ยวเขาก็เบื่อ <chuckles> ตลกเหรอ <chuckles> ตลกเหรอ
ตุ่มเลยอยากออกกล้องไงออกคลิปไง
เออ อยากออกกล้องก็ไม่บอก
ไอ้หน้าหล่อเนี่ยกูรีบกินรีบไปดีกว่า
เออ นั่นสิ
กินครับกินกิน
จิ้ม ๆ ง่ำ
จิ้มของพี่บูม
ไป รีบกินรีบไปดีกว่า
เออ
แล้วก็มากินอัด หน้าเราทำไมครับ
Hello there.
เนี่ย ไอ้ที่นั่งคนอื่นไม่มี
หยอง
ไม่มีให้กินหรือไงฮะ เฮ้ย แล้วมาดื่มโค้กอัดหน้าด้วย โอ๊ย
ตักไอติมต่อเลยมีไอติม มีไอติมรสชาเขียวรสกาแฟ rainbow ไอติมแล้วก็ช็อกโกแลตไอติมมีวานิลา
ไฟป่าอืม
choc chip สตรอเบอรี่กับ
ดูด้วยดูด้วย
เลมอน
ดูด้วย ดูด้วย แล้วตักไงอะ
ผมตักผมเอาไปเอาถ้วยพี่ถ้วยอยู่ที่ถ้วยถ้วยถ้วย
อ๋อต้องเอาถ้วยก่อนใช่ไหมอ๋อ นี่ไงได้ถ้วยแล้ว
โอ้ยเราเก็บไอติมใส่กระเป๋าเลยเหรอ
<chuckles> เก็บไอติมใส่กระเป๋า
ตักครับ
วาง แล้วก็ตักไอติม กินไงอะ
ตักครับ
โอ้โฮ
เย็นเจี๊ยบบอดี้เย็นเจี๊ยบ
โอ้ เย็นเจี๊ยบ เออ เย็นเจี๊ยบเลยครับ
อร่อยอะ
อร่อย โอ้ มันมีหมดด้วยนะเนี่ย ง่ำ กิน สาม คำก่อน
ว่าเราทำไมก็ชอบกินหมูกระทะกันจังเลย
เออ
พี่
เย็นเจี๊ยบ
เจ้าคาเรียนเอ้ยเดมอน
ดื่ม ปึก ๆ ๆ ๆ อา
ผมกินเสร็จแล้วพี่
กิน เอ๊ย มันแย่งของ พี่ มันแย่งน้ำพี่ไปเฉยเลยอะ โอเค หมดแล้ว โอ๊ะโอ๊ะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
โอ๊ย อะไรอะ
เฮ้ย ผี
อาตาลิ
พี่มาดู ผี
ผี โอเค วันนี้ก็มากินข้าวกันกับคุณวาวนะครับ หรือคุณ Percival เอ๊ย พิโซ <chuckles> Percival ถูกแล้วใช่ไหม เออ นะครับ
ถูกแล้วถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เรามาเล่นเกมอะไร หรือว่ามี map Roblox ไหนที่จะแนะนำให้พวกผมมาเล่นอีก ก็สามารถที่จะแนะนำกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองหามาเล่นกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว บาย จ๊ะเน <chuckles>
ผี